Sustainability เป็นแนวทางและกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจของ Unilever ค่ะ Unilever เป็นหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตสินค้าอุปโภคและบริโภคที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรามีแบรนด์สินค้าต่างๆ ที่เป็นที่รู้จักของผู้บริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มธุรกิจอาหาร แบรนด์คนอร์ Best Food คนอร์เพื่อผู้ประกอบการมืออาชีพ อยู่เคียงข้างผู้บริโภคในประเทศไทยมาเกือบศตวรรษ คนไทยทุกคนใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอย่างน้อย 3 ครั้งต่อวัน และเรายังเป็นส่วนหนึ่งของครัวเรือนถึง 99% นอกจากนั้นแล้วเรายังอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้ประกอบการต่างๆ มากมาย ผ่านหน่วยงาน Unilever Food Solution ค่ะ นโยบายในเรื่อง Sustainability ของ Unilever จะครอบคลุมทั้งในส่วนของเรื่อง Climate Plastic Nature และ Livelihood เรามีการตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน ติดตามวัดผล และตรวจสอบรับรองผล เพื่อทำให้มั่นใจว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้จะสามารถบรรลุประสบความสำเร็จไปสู่ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับโครงการที่ Unilever และ Unilever Food Solution ร่วมกันผลักดัน เราเห็นถึงความสำคัญของนวัตกรรมการออกแบบบรรจุภัณฑ์พลาสติก โดยคำนึงถึง Circular Economy เพื่อส่งเสริมให้มีการรีไซเคิลและนำกลับมาใช้ใหม่ของพลาสติกหลังจากการบริโภค ในปี 2565 คนอร์ได้เริ่มมีการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ชนิดซอง มาใช้วัสดุพลาสติกที่สามารถนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ และในปีนี้เองปี 2568 นะคะ เราเป็นเจ้าแรกเป็นผู้ริเริ่มในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการใช้พลาสติกที่ผ่านกระบวนการรีไซเคิลทางเคมี หรือ Chemical Recycle กับบรรจุภัณฑ์อาหาร ซึ่งทำให้มีลักษณะแบบเดียวกันกับ Virgin Plastic นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของกระบวนการผลิต เรามีการเปลี่ยนการใช้พลังงานที่ใช้ในโรงงานผลิตของกลุ่ม Unilever ประเทศไทย ในปีที่ผ่านมาเราก็ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนมาใช้พลังงานหมุนเวียน 100% เพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก climate change เราลดการเกิดของเสียจากกระบวนการผลิต ลดอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้มากที่สุด ซึ่งทำให้มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ลดลง รวมไปถึงยังมีโครงการที่ Unilever ร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชน อย่างโครงการ Recycle Collection Center หรือ RCC เป็นโครงการที่เราร่วมมือกับพันธมิตร ในการส่งเสริมให้มีการนำบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้ว กลับเข้ามาสู่กระบวนการ Recycle ผ่านรูปแบบแบบ Drive Thru และก็ยังมีกระบวนการที่ Unilever ร่วมมือกับกทม เปิดตัวโครงการมือวิเศษกรุงเทพเฟส 2มอบตะแกรงเหล็กรองรับขยะพลาสติกรีไซเคิลมูลค่าต่ำ รวมกว่า 52 จุดทั่วกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นจุดรับคืนขยะพลาสติกรีไซเคิลค่ะ ผลลัพธ์จากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ Unilever Food Solution ควบคู่กับกลยุทธ์ด้าน Sustainability ของเรา ช่วยลดปริมาณขยะพลาสติก ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำอย่างเป็นรูปธรรม มันยังสอดคล้องกับเป้าหมายทางด้านพลาสติก ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการทำให้บรรจุภัณฑ์ทั้งหมด สามารถที่จะรีไซเคิลได้ ใช้ซ้ำได้ หรือย่อยสลายได้ เรามั่นใจว่าทุกๆการปรุงของผู้ประกอบการจะมีคุณค่ามากกว่าที่เคย ด้วยคนอร์สำหรับผู้ประกอบการมืออาชีพค่ะ เรามีความยินดีค่ะ แล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้รับรางวัล SX TSCN Sustainability Award ในปี 2024 ที่ผ่านมา มันเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าความมุ่งมั่นในการพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืนของเรา ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม สามารถสร้างแรงบันดาลใจและขับเคลื่อนธุรกิจของเรา พร้อมกับ partner ได้ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทาน อีกทั้งการเป็นสมาชิกของ TSCN ทำให้เรามีความมั่นใจว่าเรามีพันธมิตรที่แข็งแกร่ง และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน เราจะไปถึงเป้าหมายด้านความยั่งยืนไปพร้อมๆกันค่ะ